ห้า ดาราเล่นร้ายจนได้ดี บทพลิกเด่นกว่านางเอก หนึ่ง เชลเบล เป็นอีกคนที่เล่นบทร้ายแล้วปังมากถึงขนาดที่แทบจะกลบรัศมีนางเอกไปเลย เพราะเธอไม่ได้แสดงผ่านน้ำเสียงอย่างเดียว แต่ร้ายไปจนถึงดวงตาเห็นแล้วมันน่าหมั่นไส้สุดๆ จนอยากจะหน้าหยุมสักครั้ง สอง มารีเบอร์เนอร์ ซึ่งกำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ในขณะนี้ เพราะเป็นการพลิกบทบาทเล่นร้ายครั้งแรกของสาวมารี แถมเป็นบทบาทที่หนักและห่างไกลจากตัวตนมากเสียด้วย แต่เจ้าตัวกลับแสดงออกมาได้ดี ทำหลายคนอินจนหมั่น สาม เจนิส สาวหมวยสวยแซ่บที่มีผลงานละครออกมาให้ได้ชมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องบอกเลยว่าผลงานแต่ละเรื่องของสาวเจนิส นั้นถูกแฟนๆพูดถึงไม่น้อยกับฝีไม้ลายมือในการแสดงสุดแซ่บซีดของเธอ สี่ แพรพิชาภา เริ่มต้นกันด้วยนักแสดงสาวจากช่องสามที่เล่นเป็นคนดี ไม่กี่เรื่องก็พลิกบทเป็นนางร้าย ซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้จัดคิดถูกเพราะเธอเล่นได้สมจริงจนทำให้เกิดหลายคนอินมาก จนหลายคนอยากจะเข้าไปช่วยนางเอกในจอ ห้า โมอามีนา เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี โดยเป็นนักแสดงในสังกัด อาร์ เอส และมีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกคือ ไวร้ายเฟรชชี่ และแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือ คลับซ่า ปิดตำราแสบ